สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการเกษตร 555 ปลดหนี้ชี้ช่องรวยครับท่านผู้ชมอยู่กับพิธีกรสร้างสรรค์นานาโนครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ผมมเหสวนศรีหราชครับ
โอ้ครับผม
เจ้าของสวนศรีหราชฟาร์มเรานี้แหละครับ
ศรีหราชฟาร์มนะฮะชื่อศรีหราชฟาร์มแล้ว
ครับผม อยู่ในอำเภอกระนวน
มะนาวครับพี่
มะนาวครับ
มะนาวนี้อายุกี่เดือนครับพี่
ยังไม่ถึงปีเลยครับ
ยังไม่ถึงปีโอ้โห
ใบสวยมาก
โอ้โหความสมบูรณ์
เข้ามาเลยครับ
ฝั่งนี้เลย
อันนี้แป้นพิจิตรป่ะพี่
แป้นพิจิตร1ครับ
โอ้แป้นพิจิตรนะฮะท่านผู้ชมนี่
ปลูกวันที่ 25 มีนาเนี่ยผมเขียนไว้ถังปูนนะครับ
ฮะ ทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่25อ๋อที่ถังปูน25มีนา2558นะครับ
ใช่ครับ
ลงปลูกท่านผู้ชมมีนา
เดี๋ยวนี้ก็วันที่10 มีนาเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้มีนาเท่ากับ1ปีพอดี
เกือบจะปีวันนี้วันที่ 18นะ
เกือบปี เพราะวันนี้18นะฮะก็ตกประมาณ11 เดือนครึ่ง โดยประมาณนะฮะท่านผู้ชมดูความสมบูรณ์ของต้นอันนี้ฉีดคุณเขียวไปกี่รอบครับ
หมดไปสองซองแล้วมั้งก็ฉีดพ่นไปเรื่อยเลยครับ
โอ้ก็คือ
ผมเอาไปพ่นข้างในด้วยถ้าเหลือก็มาพ่นนี่
ผสมผสานทุกอย่างครับ
อ๋อ
ที่ผสมแล้ว
แล้วผสม
ครับที่ผสมแล้วก็
ครับแล้วก็ฉีดพ่น
ทุกอย่าง
โอ้โห
ใบมันจะแข็งแรงมันเขียวดี
ครับผม
สังเคราะห์แสงดี
ท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะความสมบูรณ์นะครับมันจะไม่มีโรคแคนเกอร์เลยนะฮะไม่มีโรคแคนเกอร์นี่รุ่นแรกนี่ยังไม่ได้เก็บเลยใช่ไหมฮะ
ก็ เก็บบางส่วน
เก็บไปบางส่วนแล้ว
มันแก่ก็เก็บไปเลยครับ
อ๋อก็คือกี่รุ่นแล้วฮะที่เก็บก็คือเราไล่เก็บไปเรื่อยๆ
ก็คือไม่ได้บังคับ เก็บไปเรื่อยๆครับ
โอ้
ขอให้ต้นมันสมบูรณ์ก็เกิด
ครับตั้งแต่9 เดือนใช่ไหมโอ้ให้ผลผลิตตั้งแต่9 เดือนแล้วท่านผู้ชมดูต้นมันสมบูรณ์มาก นะครับ ความเขียวนะฮะต้นจะเขียวไอ้นั่นเลยนะฮะ นะครับนี่คือความสมบูรณ์ของต้น มะนาวนะครับ แป้นพิจิตรโอ้โหสุดยอดมาก
ฝั่งมันค้ำ
ของพี่ได้ตอนไปบ้างหรือยัง
ตอนขายไปแล้วครับเยอะแล้ว
โอ้ตอนเยอะเลยนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากๆครับ
นี่ต้นนี้ตัดกิ่งตอนนะฮะ เนี่ย ซื้อมา120ขายไปกิ่งละ100เนี่ยกี่กิ่งแล้วเนี่ย1 2 3
โอ้เราซื้อมา 120
4 5 6 7 7 8กิ่งแล้วฮะ
โอ้ ครับโอ้โห
ขายได้ 800แล้วต้นเนี้ย
800แล้ว
ครับ
แปลงนี้ลงทุนมะนาววงบ่อนี่ลงทุนไปทั้งหมดเป็นมีกี่วงฮะ
33 วง
33 วงลงทุนไปเท่าไหร่พี่
ครับ ก็กิ่งละ100อ่ะเขาขายให้
เขาขายกิ่งละ100 ต้นทุนวงบ่ออยู่ที่
3,000 วงบ่อ220
220 นะครับพร้อมฝานะครับผมโอ้โห
ใช่ ใช่ครับ ต้นนี้ตอนกิ่งขายได้คืนทุนมาเยอะแล้ว
นะครับสุดยอดมากทุนได้คืนแล้ว
กิ่งละ 100 ครับผม
จากอาชีพวิศวะของเราตอนนี้ bye bye เลย
มากันหมด
ไป
นะครับลามนุษย์เงินเดือนนะครับมาทำ
เกษตร
กสิกรรมเต็มรูปแบบนะครับ
ช่วงนี้มะนาวกำลังราคาดีด้วยถ้าออก
ครับโอ้โหเพราะ
โอ้โห ออกมีนาเม
ได้ 3 บาท
หนึ่ง
ษานะ
ท่านผู้ชมนะฮะสังเกตง่ายๆครับอันนี้
อันนี้ตัดกิ่งขาย
นะครับ ตอนกิ่งไปแล้วแล้วคือการทำมะนาววงบ่อข้อดีของการทำมะนาววงบ่อนั่นก็คือเราสามารถ บังคับออกนอกฤดูกาลได้
ใช่
นะครับโดยวางระบบท่อน้ำหยด นะครับวางระบบท่อน้ำหยดนะฮะนี่คือความสมบูรณ์นะฮะท่านดูใบโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ เป็นพวงมะนาวนะครับออกรุ่นแล้วรุ่นเล่าฮะมีลูกนะครับ
หลายรุ่นครับมันออกไล่กัน
หลายรุ่นเลยนะครับไล่ตามมานี่
ขอให้ต้นพันธุ์สมบูรณ์
นะครับกิ่งเดียวฮะท่านผู้ชมกิ่งเดียวนะฮะออกทุกกิ่งนะฮะ มีทุกกิ่งมียอดมีลูกทุกกิ่งนะครับโอ้โหนี่มหัศจรรย์ ปัญหาของ อีเขียวนะครับ พี่มีความรู้สึกอย่างไรครับกับอีเขียว นะครับ
คือ ผมก็เริ่มปีนี้นะลองฉีดไป
ครับ
รู้สึกลำต้นมันจะแข็งแรงครับ
ครับ
ผมลองไปฉีดผักต้นมันจะอวบแล้วมันก้านมันแข็ง ไม่ยอบลงมาง่ายๆครับ
ไม่เหมือนปุ๋ยเคมีทั่วไป
ใช่ครับ
ที่ได้เพิ่งได้มานี่
โอ้นี่ครับ อันนี้ GAP นะครับจากกรมวิชาการเกษตรนะฮะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับออกใบรับรองว่าวัดที่ร้อยโทมเหสวนศรีหราชครับหรือศรีหราชฟาร์มนะครับได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับระบบการจัดการคุณภาพปฏิบัติทางการเกษตร
อืม
ที่ดีสำหรับพืช GAP นะครับคืออีกแขนงหนึ่ง
นี่เป็นใบการันตี
นะครับ เกี่ยวกับพืชนะครับเป็นใบการันตี
ครับ
Certificate โอ้โหสุดยอดมากๆจากกรมวิชาการเกษตรเพิ่งเห็นใบแรกครับ นะครับตั้งแต่บันทึกเทปมายังไม่หมด
แต่ว่ายังไม่หมดนะครับมันยังมีอีก
เราตามไปดูท่านผู้ชมว่าเอ๊ะท่านศรีหราชเนี่ยได้ใบอันนี้ไหมไม่ใช่มะนาววงบ่ออย่างเดียว
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาท่านผู้ชม
ครับ